เออ มาหน่อไม้จ้ะ โอ้ย โอ้ย หนามเกาะ เอาได้บ่ มานั่งดิน เดี๋ยวจะให้เบิ่งจ้ะ หน่อไม้มันอยู่ไสล่ะ โอ้ย อย่าเห่าเถาะ ฟังเสียงหมาเห่าเด้ เบิ่ง เอาหน่อไม้ไปซุปก่อน เอาหน่อไม้ไปซุปก่อน หน่อใหญ่แท้จ้ะ สับเอาดิ จักหน่อ หน่อเดียวนี่บ่ หน่อใหญ่อยู่ หน่อใหญ่อยู่จ้ะ กุ่น ซุปอิ่มพุ้นแหละ หน่อน้อย แต่ก็ว่ามันสิบ่ทันสับเอาจ้ะหน่อนี่ เอาให้มันขึ้นอีกสักก่อน สั่นโพดจ้ะ จะเคี่ยนยาก เอาไปซุปจ้ะ ไปสามหน่อละ นี่สิเบิ่งหน่อนี่ก่อนนี่ โอ้ อากาศก็ฮ้อนเอาหลาย ฮ้อนเหนียวปานหยัง โอ้ย อีกสองหน่อหนึ่ง นี่หน่อยเนาะ สิบ่ทันเอาจ้ะ อย่างนี้ ไปเบิ่งอีกกอหนึ่งก็บ่มีจ้ะ เบิ่งอีกอาทิตย์หนึ่ง อีกอาทิตย์หนึ่งนี่หน่อขี้กอนี่ก็สิออก เพราะว่ามันเคยออกก่อนฝนมันตกมา อันนี้ก็เฮาได้สามหน่อละ ไปเบิ่งอีกกอหนึ่ง ได้ตื่มกันอีกจักหน่อ แต่ว่าสามหน่อนี่ซุปนี่ก็ได้หลายเติบแล้วจ้ะ ซุปใส่ยานางเขียวๆ บ่ใส่บักแตงเด้อจ้ะซุปแบบธรรมชาติเฮา เฮ็ดอั่วรั่ว ผักหลายๆอย่างเนาะจ้ะคือสิแซ่บอ่ะ มีอีกต้นมืออีกกอหนึ่งอยู่ มื้อนั้น มาเบิ่งมันคือซุ่มๆฝนตกมันสิได้อาทิตย์ละแม่จ้ะ 3-4 มื้อ มันสิบ่ออกหรอบอกมันซุ่มช่องซุ่มเหงามันแหม มันฮ้อนมันเอา บ่มีกระจิกกระใจสิหาพี่น้องเอ้ยมันเอาหลาย ย่างนี่กะ เหงื่อแตกเหงื่อแตนพู้นเด้ มันหวานนี่เด้ คันค่ายไปหมดอันขันยาปัก บอกบ่ เป็นตะออกซบลบแถวเอ้า ตาแท่งอยู่แต่ละพี่น้อง ตาแท่งอยู่ตาน้อย นั่นนั่นนี่เด้นี่เด้ นี่เด้สิได้ซุปแล้วพี่น้องเอ้ยสิได้ซุปแล้ว สิได้ซุปแล้วได้ซุปคักๆบาดนี่ ซุปคักๆงอใหญ่ ซุปคักๆบาดนี่ งอใหญ่ปานนี่ นอน บานนี้ก็สิพอแล้วพี่น้องได้พอซุปแล้วปานนี้ นอเดียวบ่เหรอ โอ้ยแข็ง แต่ว่าน้องไผ่ย่ำแรงเนาะ ครับยากจ้ะ บักใหญ่เลย สับออกอ่อนๆนี่จ้า นี่บักใหญ่เลย ได้ซุปแล้วได้ซุปแล้ว นี่จ้ะ ได้สี่หน่อละ สี่หน่อใหญ่ๆ เลยจ้ะ ดู เออ สองหน่อน้อยนี่จ้ะ สองหน่อใหญ่ อันนี้ก็เหลือกินแล้ว นี่จ้ะ โอ้ย ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งกอนี้อีกก่อนเด้อจ้ะ กอใกล้ๆ กันนี่ กอฮิมน้ำพุ้นบ่ทันได้ไปเบิ่งอยู่ สิมีบ่กอนี้ ตั้งโทรศัพท์ก่อนเด้อ มีบ่ โทรศัพท์ก็สิล่ม ออกบ่ ท่านออก ฝนตกเดี๋ยวนะ สงสัยนี่บ่เหลือ หน่อแหนง บ่ได้มาตัดเอาจ้ะ โป่งสิหมด โอ้ย ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ฮ้อน โอ้ย เมื่อยหลาย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงส่ำนี้เด้อจ้ะ มาหาหน่อไม้ไปซุป แต่ว่าซุปมื้อแลงสิต้มก่อนจ้ะ บ่ทันได้ซุปดอก มื้ออื่นค่อยสิซุปจ้ะ ตอนซุปค่อยสิถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะ ตอนให้ต้มก่อน ต้มแล้วเคี่ยนซุปพุ้นละ เดี๋ยวเขาเมือในบ้านก่อนเด้อจ้ะเด้อ ซุปหน่อไม้ใหม่ๆ สิแซ่บจ้ะ หน่อใหญ่เฮาก็สิเอามือหน้านี่เคี่ยนเอาจ้ะ เคี่ยน ผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นเคี่ยนเนาะ เคี่ยนหน่อไม้ อันนี้เฮาก็สิมาขูด ขูดให้มันเป็นเส้น ได้มาแล้วเฮาก็สิมาล้างทำความสะอาดก่อนเด้อจ้ะ ยานาง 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 อันนี้ใบอันนี้ก่อน ล้างทำความสะอาดก่อน ที่เราขูดมา ล้างทำความสะอาดแล้ว เราก็ค่อยไปยอง ใส่มือยองน่ะจ้ะ บางคนเพิ่นก็เอาเครื่องปั่น ก็สะดวกใส่ สะดวก อันสะดวก สะดวกไผสะดวกมันจะเว้าก็บ่ถืก เว้าก็ผิดไปทั่วทิศทั่วแดน บ่ค่อยสกปรกนะคะใบ เพราะว่าฝนตกแล้วใบเพิ่นก็ล้าง ทำความสะอาด เอามาล้างนี่จักสองน้ำสามน้ำ ขยำเลย น้ำบ่เอาหลายจ้ะ เอาแข็งๆ เป็นยองเลย ยองโดนเติบได้จ้ะ จนว่าเขาซั่วเขาสิใบมุ่นพุ้นละเนาะ ยองเป็น 10 นาทีพุ้นละจ้ะ ก็สิอันนั้น ก็สิได้ เปียก เฮาขยำไปนี่ก็สิประมาณจัก 10 นาทีพุ้นละจ้ะ เฮาค่อยสิอัน ก็สิได้เนาะ น้ำเขียวๆ มันออก ยองไปเรื่อยๆ ลางเทื่อก็เอาโคกโคกตำเอา ขยำมาได้ประมาณจัก 10 นาทีละ ใกล้สิได้แล้วจ้ะ ขยำไปเรื่อยๆ เขียวดีละ ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้จ้ะ ซุมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดดอก ใส่เครื่องปั่น ใส่เครื่องปั่นปั่นเอา แล้วก็มาคั้นปื๊ดแป๊บเดียวจ้ะ แต่ว่าเฮาก็มีอยู่เครื่องปั่น เฮาบ่ใส่จ้ะ ก็อยากกันเฮ็ดเบิ่งคือผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดแต่สมัยแต่กี้ เพื่อสิได้กิน แต่ละอย่าง อาหารแต่ละอย่าง ซุปก็สิซุปแบบบ้านนอกเฮานี่ ซุปจ้ะ บ้านๆ ซุปบ้านๆ เฮาสิกรองใส่หม้อนี่ให้มันแล้วจ้ะ เพราะว่าคันสิอัน เอาใส่กะละมังนำกันกับอันนั้นก็สิ หน่อไม้ก็สิได้กรอง ก็สิได้เอามาใส่นี่คือเก่า อย่ามาตำเด้อ อย่ามาตำเด้อ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำหมดแมว เอาในบนเด้อ เฮาก็เอาหน่อไม้นี่ลงเลยจ้ะ ลงใส่ในน้ำยานางเฮาที่เฮาคั้นมาไว้เลย สะอาดแล้วจ้ะ จ้า มือ บ่แม่นว่ามือบ่สะอาด สะอาดดี ล้าง เพราะว่าล้างหลายรอบเหลือเกิน นี่จ้ะ เฮาเอาน้ำยานางใส่แล้วก็สิประมาณนี้จ้ะ จ้ะ เนาะ แล้วเราก็สิไปต้มจ้ะ ต้มให้น้ำยานางสุก ไปต้มโดด นี่ใส่เตาแก๊สเลย ต้มก็บ่ใส่ไฟแฮงดอกจ้ะ เอาแต่พอให้อุ่นๆ เพราะว่าถ้ามันเดือด มันเดือดแล้วมันสิเป็นฟองขึ้นจ้ะ ฟองขึ้นแล้วบัดนี้น้ำยานางเขาสิบ่เหนียวเด้จ้ะ เพราะว่าน้ำยานางเขาก็สิกลายเป็นใสไปเลยนี่ เวลาเราไปซุปมันสิบ่แซ่บ เฮาต้องการน้ำยานางเหนียวๆ จ้ะ เดี๋ยวรอว่า เอาเวลาอีกจัก 10 นาทีก่อนเด้อจ้ะ ซุปหน่อไม้กันเด้อจ้ะบัดนี้ พริกเฮาก็คั่วเอาละ เอาพริกดิบจ้ะ เอ้า มีดไปจั่งใดหมด ผักหอม ผักอันสะเทียน สะระแหน่ไปจั่งซั้นล่ะจ้ะ ผู้เฒ่าเพิ่นสิเอิ้นอิหยังก็ ผักสะเทียน ผักหอม ผักสะเทียน เพราะว่าบ่อนเฮาเอิ้นผักสะระแหน่ หอมสะระแหน่ แล้วก็หอมบั่ว ซุปใส่นี่สิแซ่บจ้ะ ใส่หอมบั่ว ใส่หอมบั่ว อันนี้ก็หอมป้อม หอมป้อม หอมสะระแหน่ ใส่หอมหลายก็หอม หอมบั่วที่แบบเอาใบมันจ้ะ ใส่หอมหลายๆ ก็แซ่บ พริกเอาพริกดิบเด้อ บ่เอาพริกแดงจ้ะ พริกดิบหน่วยอ่อนๆ ใส่หลายๆ เพราะว่าเด็กน้อยเขาก็กินได้อยู่ดอก ใส่ผงนัวเด้ ใส่น้ำปลาจักหน่อย ใส่น้ำปลาร้าเด้ จักช้อนก่อนจ้ะ เอาต้มไว้ ใส่อันนี้ไว้ ใส่หลายเด้อสิเค็ม นัวบ่ ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยก่อน พอละ โอ้ ตายตก ใส่ข้าวคั่วจักหน่อยเด้อจ้ะ เป็นหยังที่ค่อยใส่ ผู้เฮ็ดนี่ล่ะจ้ะมัก ใส่จักหน่อย ใส่เพราะมันหอมซื่อๆ จ้ะ เพราะว่าเราตำใหม่ๆ อยู่ ผู้อื่นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสิใส่อันนั้นนำ ใส่อันแตงคั้นดีๆ อ่อนๆ แล้วเพิ่นก็เอาบักแตงใส่นำจ้ะ แซ่บละ พอละ บักน้องอีเด้สะ
แม่ไป แม่ไปเดียว
มันไปนำแม่มัน เอาสิ
จักบาทล่ะ ซาเล้งเรา
3,600
เอ๊ะ พ่อก็ไปยิง 3,200 นึงนะ เดี๋ยวก็ค่าติดตั้งก็เหรอ
เด้อจ้ะ ตอนนี้ซุปหน่อไม้เฮาก็แล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่ก็เลยสิมากิน นี่แบ่งให้ลูกเลยแล้วจ้ะ แล้วเจ้าของเอาไว้ถ้ากินน้อยๆ นะ นี่จ้ะ ซุปหน่อไม้ ซุปแบบโบราณจ้ะ ซุปแบบโบราณ ใส่หอมแดง ใส่หอมป้อม หอมสะระแหน่ นี่ก็ทอดไก่ ปิ้งหมู ผักเฮาก็หลายอย่างจ้ะ นี่จ้ะ เฮาก็มีบักเขือ สลัด สลัดกรอบ สลัดห่อ ผักกาดบ้าน บักถั่ว เขือ เขือขาว เขือม่วง นี่จ้ะ สำหรับซุปหน่อไม้ก็โอเคแล้วเนาะจ้ะ ที่เฮ็ดแล้วแล้วแบ่งให้ลูกแล้ว จ่งไว้กินหน่อยหนึ่ง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณเอฟซีทุกคนเลยเด้อจ้ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า